วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูล เป็นส่วนงานวิชาการหนึ่ง ในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งเกิดจากการจัดตั้งสำนักวิจัยร่วมด้านเทคโนโลยีและการประยุกต์ใช้งาน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการประกาศในพระราชบัญญัติ โดยให้สถาบันเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐประกอบกับการจัดตั้งส่วนงานในสถาบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้มีการเปลี่ยนชื่อวิทยาลัยตามมติสภา สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูล โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาบุคลากรทางด้านเทคโนโลยีการบันทึกข้อมูล เทคโนโลยีการผลิต ปริญญาตรี วิศวกรรมระบบการผลิต ปริญญาโท วิศวกรรมระบบและข้อมูล ปริญญาเอก วิศวกรรมระบบและข้อมูล
ที่นี่เรามีหน่วยวิจัยเฉพาะด้านมากถึง สิบเอ็ด หน่วย ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชน อาทิเช่น การประมวลผลสัญญาณ และเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง
หลักสูตรของวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูล เป็นการบูรณาการองค์ความรู้หลายสาขาวิศวกรรม เพื่อรองรับอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูง
สำหรับชีวิตนักศึกษาในวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลนะคะ ก็ค่อนข้างแตกต่างค่ะกับชีวิตมัธยมค่ะ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรมากมายเลยอะพอมาเรียนวิศวกรแล้วเราก็ต้องอ่านหนังสือให้มากขึ้น ใช้เวลาในการอ่านหนังสือมากขึ้น เล่นน้อยลงทำกิจกรรมน้อยลงค่ะ
หลักสูตรที่น่าสนใจสำหรับวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลนะครับ ได้แก่หลักสูตรปริญญาตรี สี่บวกหนึ่ง ครับ โดยนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่สี่นะครับ สามารถเรียนเพิ่มอีกหนึ่งปี ก็สามารถจบปริญญาโทได้ครับ
ปริญญาตรี สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต สาขาวิชามาตรวิทยาอุตสาหกรรม สาขาวิชาระบบการผลิตแบบอัตโนมัติ สาขาวิชาการบริหารและควบคุมคุณภาพการผลิต
หน่วยวิจัยทางด้านการกัดกร่อน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลประเทศไทยจำกัด และก็หน่วยวิจัยเฉพาะด้านทางด้านระบบการผลิตขั้นสูง ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน
นอกจากนี้วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลยังได้รับความร่วมมือจากภาคอุตสาหกรรมต่างๆมากมาย
อุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ซึ่งใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีความละเอียดแม่นยำสูง ดังนั้นวิทยาลัยของเรานะครับจึงมุ่งเน้นในการผลิตวิศวกรที่มีความรู้สร้างวิศวกรยุคใหม่ให้รองรับการผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่สามารถก้าวสู่ภูมิภาคอาเซียนได้นะครับ รวมถึงเพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตในภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยครับ
การเรียนปริญญาโทเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะครับ เราเนี่ยต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญหลาย ๆ องค์ประกอบนะครับ
ที่นี่นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยก้าวสู่ภาคอุตสาหกรรม และก็มีการทำวิจัยผลิตนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น
จูนอยากเรียนวิศวกรมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ จูนเป็นคนที่ชอบคิดอะไรสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาค่ะทำให้จูนเลือกมาเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
บรรยากาศห้องเรียนนะครับสำหรับผมผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ประทับใจอาจารย์แล้วก็ห้องเรียนนะครับ
เพราะว่าวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ มีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ครบค่ะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์ได้ทำให้เรามีความคุ้นเคย และทำให้เราเป็นที่ต้องการของภาคอุตสาหกรรมได้ค่ะ
ทุนวิจัยและกิจกรรม ทุนสนับสนุนงานวิจัย ทุนสนับสนุนงานวิจัยภายใน ทุนสนับสนุนงานวิจัยภายนอก และนี่คือปรัชญาที่จะผลิตบุคลากรและงานวิจัย เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการบันทึกข้อมูล กับวิสัยทัศน์องค์กรวิจัยชั้นนำด้านเทคโนโลยีการบันทึกข้อมูล สู่พันธกิจ สร้างเครือข่ายความร่วมมือวิชาการ และวิจัยกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ
สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษาต่อที่วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูล สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จะมีการเปิดรับสมัคร สอง รอบ คือรอบรับตรงและรอบโควต้า รายละเอียดน้องๆสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของวิทยาลัย การเตรียมตัวน้องๆต้องเตรียมเอกสารมาให้ครบตามในใบระเบียบการ พกพาความมั่นใจตั้งใจ และที่สำคัญคือความเป็นตัวของตัวเองเพื่อมาตอบคำถามในรอบสัมภาษณ์ หากน้องคนใดมีข้อสงสัยหรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่บล็อกของวิทยาลัย จะมีพี่ๆไปตอบคำถามให้ แล้วพบกันที่วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลของเรานะคะ
ร่วมพัฒนา ขั้นสูง